สวัสดี เอฟ ซี และสมาชิกในครอบครัวเทพบอลของบาสเทพบอลทุกๆท่านด้วยครับประจำการในค่ำคืนวันพฤหัสนะครับที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับค่ำคืนวันนี้ฟุตบอลยังคงน่าสนใจเช่นเดิมครับรายการยูโรปาลีกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับลงหลายคู่หลายเกมเลยนะครับตัวผมช่องนี้หยิบยกมาให้เหมือนเดิม สาม ทีมนะครับแยกเน้นจัดหนักรับประกันผลกำไรให้เมื่อวานนี้ครับผลงานไปในทิศทางที่ดีครับตัวซุปเปอร์ วี พี ของผมนะครับอย่างโบดูกิมครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังถล่มคู่แข่งถึง ห้าศูนย์ เลยก็เป็นไปตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ครับมากกว่านี้มากกว่าหน้าช่องครับที่ตัวผมวางแนวทางไว้เมื่อวานเมื่อวานนี้นะครับก็เต็มเครื่องกระเบื้องแตกเลยทั้งกีฬาฟุตบอลครับกีฬามวยไทยนะครับที่ผมให้ไปตามนี้เลยฟินๆจุกๆอิ่มๆยิงหนึ่งซุปเปอร์ วี พี หนึ่งตัว วี พี หนึ่งชุดโครงการครับสำหรับฟุตบอลที่วางไว้ให้เมื่อวานนี้ก็จุกๆฟินๆไปทั้งครอบครัวฉะนั้นครับขอเชิญชวนครับพี่น้องท่านไหน เอฟ ซี ท่านใดครับดูคลิปคลิปนี้อยู่นะครับแล้วยังไม่มีครอบครัวกีฬาไม่มีครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่ผมยินดีต้อนรับในทุกๆวันเลยครอบครัวเทพบอล วี พี ของเรามีความมั่นคงครับมีความแม่นยำนะครับเชื่อถือได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาอยู่กับเราได้เลยนะครับเข้ามาแล้วคุณรับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครนะครับครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้การแนวทางฟุตบอลสดแนวทางตลอดทั้งวันนะครับชนิดกีฬาอื่นเรามีให้ตลอดทั้งวันทั้งคืนและแม่นยำมากๆอันนี้เรารับประกันนะครับปัดขวาทางเข้าใต้รูปโปรไฟล์ง่ายนิดเดียวที่สำคัญฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับอันนี้คือคำยืนยันของผมนะครับก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยที่ดูคลิปนะครับแล้วก็เข้ามาเป็นเพื่อนกันเข้าฟรีอยู่แล้วครับอย่างที่ผมบอกไปครับคือวันนี้ครับจัดมาให้เหมือนเดิมครับสามทีมเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันผมมีบทวิเคราะห์วิจารณ์มาให้มีแนวทางฟุตบอลมาให้ครับดูกระแสทิศทางต่างๆความน่าจะเป็นของเกมในค่ำคืนวันนี้ของสามทีมนี้ครับจะเป็นทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับ คู่แรกนะครับเรามากันที่ศึกยูโรปาลีกกันก่อนครับเราไปที่ประเทศกรีซครับพานาธิไนกอสครับตัวแทนจากกรีซจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของซัมซุนสปอร์จากตุรกีครับคิกออฟเวลาตีหนึ่งตรงบ้านเราความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าพานาธิไนกอสครับได้เปรียบบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มก็ได้ครับหนึ่งประตูเฮหนึ่งมุมสองประตูคือเฮเต็มๆนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอมาก่อนหน้านี้ในทุกรายการครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างทางด้านของพานาธิไนกอสครับห้านัดหลังเอาชนะแข่งหนึ่งเกมเสมอสามแพ้หนึ่งเกมก็หนักไปทางเสมอนะครับส่วนทางด้านของซัมซุนสปอร์นะครับห้าเกมหลังพวกเขาชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีพอสมควรนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าถิ่นอย่างพานาธิไนกอสครับก็มาในระบบ สี่ สาม สาม วันนี้นำโดยพวกเปเยตตี้นะครับคาเอลสวิสกี้นะครับพร้อมลงสนามก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในค่ำคืนวันนี้เลยนะครับส่วนทางด้านของทีมเยือนอย่างซัมซุนสปอร์ครับวันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง วันนี้นำโดยพวกแลนดี้ดิมาต้านะครับเอมเล่คิรินพวกนี้ก็ลงพร้อมหน้าพร้อมตาก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันวันนี้ผมอยากให้มองทางด้านของเจ้าบ้านอย่างพานาธิไนกอสไปครับวันนี้นะครับพวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยต่อหน้าแฟนบอลนะครับต่อหน้าทุกๆคนในสนามนะครับแล้วก็ได้เปรียบอยู่แล้วการเล่นในบ้านตัวเองนะครับศักยภาพทีมตัวผู้เล่นระบบการเล่นทุกๆอย่างแล้วนะครับพานาธิไนกอสดูเหนือกว่านะครับและที่สำคัญครับประสบการณ์ในเกมยุโรปพานาธิไนกอสมีมากกว่าซัมซุนสปอร์อย่างแน่นอนนะครับผมมองว่าเปิดบ้านชนะได้ในเกมแรกครับอย่างน้อยมีให้เห็นหนึ่งประตูลุ้นแมตช์สองกินเต็มวันนี้เลือกเชียร์ด้านของพานาธิไนกอสครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ คู่ที่สองนะครับเรามาในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกกันนะครับก็ไปที่โลซานสปอร์ตครับจะเปิดบ้านต้อนรับกันไปยังด้านของเบซิตัสครับโลซานสปอร์ตจากสวิตเซอร์แลนด์ส่วนเบซิตัสจากตุรกีนะครับคิกออฟเวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเสมอไหนเสมอกันทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ในทุกรายการครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างโลซานสปอร์ตครับห้านัดหลังเอาชนะคู่แข่งนะครับสามเกมแพ้สองเกมถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีนะครับส่วนทางฝั่งทางด้านของเบซิตัสนะครับชนะสามแพ้สองเกมก็ถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับทางด้านของโลซานสปอร์ตนะครับก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง วันนี้ก็นำโดยพวกมามาดูเซเน่ครับดาวซัลโวของทีมก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในค่ำคืนวันนี้ทางฝั่งของเบซิตัสครับของกุนซือโอเล่กุนนาโซชานะครับวันนี้นะครับก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันก็วันนี้นำโดยพวกแทมมี่อิบอับบาฮัมพวกนี้ครับพร้อมลงพร้อมหน้าพร้อมตาก็พร้อมจัดชุดใหญ่เหมือนกันแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันผมอยากให้มองทางด้านของทีมเยือนอย่างเบซิตัสมากกว่านะครับจริงอยู่ครับวันนี้โลซานสปอร์ตนะครับได้เล่นในบ้านของตัวเองได้เปรียบการเล่นในบ้านอยู่แล้วแต่ศักยภาพทีมตัวผู้เล่นระบบการเล่นเจาะลึกลงไปแล้วนะครับทุกๆอย่างเป็นรองทางด้านของเบซิตัสหลายขุมเลยนะครับประสบการณ์ในเกมยุโรปเบซิตัสก็ดีกว่านะครับและคิดว่าครับผู้เล่นชุดนี้สู้ชุดของเบซิตัสไม่ได้มองว่านะครับสูสีคู่คี่กันนะครับน่าเสมอมีแต่ถ้าหาทีมชนะนะครับผมมองว่าเบซิตัสบุกชนะได้อย่างน้อยมีเห็นหนึ่งประตูวันนี้ให้เลือกเชียร์หน้าของเบซิตัสไปครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ คู่ที่สามนะครับคู่สุดท้ายยังอยู่ในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเรามากันที่ประเทศอังกฤษครับคริสตัลพาเลซจากอังกฤษครับจะเปิดบ้านตอนแรกมาเยือนหน้าของเฟลิสตัสจากนอร์เวย์นะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าพาเลซได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะครับบังคับชนะสามประตูขึ้นไปนะครับกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิงไม่ได้สองประตูทำได้แค่หูแหว่งนะครับต้องชนะขาดถึงสามประตูครับถึงเฮเต็มๆนะครับทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ในทุกรายการครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังของทั้งคู่ครับดูเผินๆนะครับเจ้าถิ่นอย่างพาเลซอาจจะฟอร์มไม่ดีครับชนะหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้สองเกมนะครับแต่ในเกมเสมอครับสามารถบุกเยือนเสมอในพรีเมียร์ลีกบุกเยือนเชลซีเสมอมาได้นะครับแล้วก็เกมคอมมูนิตี้ชิลด์กับลิเวอร์พูลก็สามารถชนะจุดโทษมาได้ถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีนะครับส่วนทางฝั่งของเฟลิสตัสครับในห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองเกมก็ถือว่าฟอร์มอยู่ในระดับกลางๆนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับพาเลซของกุนซือโอลิเวอร์การ์ดเนอร์นะครับวันนี้นะครับก็จะมาระบบ สี่ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับวันนี้หลังสามเหมือนเดิมครับแต่จะมีการหมุนเวียนนักเตะเล็กน้อยนะครับแต่วันนี้น่าจะใช้พวกองซองเน่เอดูอาร์พวกนี้ครับพวกเอเซ่ยังอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามนะครับในค่ำคืนนี้ส่วนทางฝั่งของเฟลิสตัสครับมาระบบ สาม ห้า สอง วันนี้นำโดยพวกเฮนริกสกอกโวกพวกนี้ครับลงพร้อมหน้าพร้อมตาก็พร้อมจัดชุดใหญ่เหมือนกันแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันผมอยากให้มองทางด้านของคริสตัลพาเลซในบ้านไป นะครับเกมสองเกมครับวันนี้ได้เปรียบทุกอย่างแล้วเล่นในบ้านตัวเองต่อหน้าแฟนบอลครับระดับฟุตบอลเกรดฟุตบอลยังไงพาเลซดูเหนือกว่าผมคิดว่าเปิดมาขนาดนี้มีอะไรแน่นอนคิดว่าชนะได้ง่ายๆนะครับหนึ่ง สองมีแน่ลุ้นเมตรสามของพวกเขานะครับมองว่าเฟลิตัสครับไม่ค่อยมีประสบการณ์ในเกมยุโรปด้วยนะครับแล้วมาเจอของแข็งอย่างพาเลซนะครับตัวผู้เล่นดูดีกว่าทุกๆอย่างโดยรวมแล้วเป็นต่อจริงๆสำหรับคิดพาเลซภาษีมีดีกว่าวันนี้ความน่าจะเป็นมีให้นะครับและกระแสก็ไปพาเลซด้วยนะครับฉะนั้นให้เลือกเชียร์ด้านของคริสตัลพาเลซไปครับนะครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ สรุปสามทีมหน้าช่องครับเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันในค่ำคืนวันนี้ครับเลือกเชียร์ทางด้านของครับพานาทิไนกอสนะครับเบซิตัสและปิดท้ายด้วยคริสตัลพาเลซครับสามทีมนี้แยกเน้นเห็นผลกำไรอย่างแน่นอนนะครับก็ฝากกันไว้นะครับแล้วฝากกันไว้เหมือนเดิมครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมบาสเทพบอลที่กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับในทุกๆวันผมให้ด้วยเหตุผลฟุตบอลนะครับข้อมูลฟุตบอลเรามีความน่าจะเป็นของเกมนั้นๆครับไม่ใช่เราเปิดคลิปมาครับชี้ทีมนู้นทีมนี้มั่วซั่วตัวเหลงแบบนั้นผมไม่ทำคลิปแบบนั้นอย่างแน่นอนอันนี้ผมให้ด้วยข้อมูลความน่าจะเป็นซึ่งผมมีบทวิเคราะห์วิจารณ์ให้รับชมรับฟังเมื่อสักครู่นี้ฝากกันไว้ครับและฝากกันไว้ครับพี่น้องท่านใด เอฟ ซี ท่านไหนครับชื่นชอบในบทวิเคราะห์วิจารณ์นะครับชื่นชอบในแนวทางฟุตบอลของผมบาสเทพบอลครับและอยากได้มากกว่านี้มากกว่าตัวหน้าช่องที่มีทีเด็ดให้ทุกวันแล้วก็ผลงานมีให้เห็นทุกๆวันครับบวกบวกฟินฟินจุกจุกจริงๆตลาดสดเรามีให้ฟุตบอลสดเรามีให้นะครับก็คลิกเข้ามาครับใต้รูปโปรไฟล์ของผมง่ายนิดเดียวนะครับเข้ามาเป็นเพื่อนกันฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับค่ำคืนวันนี้ผมขอ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ